พี่ที
อ้าวเบน เบนนาบาเช่
อยู่ไหนพี่
มาทำอะไรฮะ
อยู่ไหน
อยู่ไหนอะไรวะ
เบรกมืออะ
เดี๋ยวก่อนมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ย
ล้อเล่นพี่ทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือมาตีกอล์ฟเหรอ
ใช่ครับพี่ตั้งแต่หลังจากที่อาม่าตายไปเนี่ยผมก็ใช้เวลากับการเนี่ยเรียกว่าออกรอบอะไรกี่ปกติ นะฮะ
ออกรอบตีกอล์ฟ
ใช่ครับ
ลาลาลา
มันเป็นรายการเยาวชนฮะ
เฮ้ยเพิ่งรู้อ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็นตีกอล์ฟด้วย
โอ้ยอยู่ใกล้กันต้องใส่แมสนิดนึงครับเพื่อเป็นความปลอดภัย
เออ อ่าอ่างั้นเราอยู่ไกลกันไหม
อ่าอยู่ไกลกันหน่อยกันเลยพี่
เออเออเออ
พี่ดีทำอะไรครับเนี่ย
ทำจริงมาทำอะไรเอ้าวันนี้ก็มีการแข่งขัน บี ซี พี จี Classic
คืออะไรพี่
A few moments later.
รายการกอล์ฟไงรายการรายการกอล์ฟแข่งขันกันวันนี้
เอาแข่งวันนี้เหรอฮะ
ของเยาวชนเออพี่ก็มาเออกว่าอ่ะงั้นมาแล้วมาออกรอบสักรอบไหม
เฮ้ย
สักหลุมไหม
เอาสิครับพี่
ปกติตีอยู่แล้วไป
ปกติชอบออกอยู่แล้วก็วันละสองสาม มันเรียกสับสนเพราะผมเล่นหลายกีฬาพี่
อ๋อโอเคโอเค
บางทีสนุกเกอร์กอล์ฟอะไรเงี้ยผมเล่นทุกกีฬาอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่ะแล้ววันนี้การการแข่งขันเป็นเป็นไงพี่
แล้ว มันก็เป็นการแข่งขันแบบ มีสองวันมั้งพี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ เออเอ้แต่ว่าแต่ นี่มาตีกอล์ฟจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมเล่นอยู่ประจำ
ชุดเชิ้ตดูดูแบบมันไม่ไม่น่าว่ะ
อ๋อ
หมวกหมวกได้ได้หมวกได้ได้
หมกได้หมกได้ปลอกแขนรักบี้กางเกงนี่สนุกเกอร์รองเท้านี่ฟุตบอลผมเล่นหลายกีฬาพี่
อ๋อ เฮ้ยจริงๆมันต้องแบบเสื้อคอปกคอปกหน่อยเปล่าเออเวลาใช
จริงเหรอมันเป็นกีฬาเขาใช่ไหม ก็คือก็มีเตรียมไว้พี่
่ เอาพี่เหรอ
ผมมีอยู่ใน locker room ของผมถ้าพิธีไม่รีบร้อนอะไรเนี่ยไหนๆเรามาแล้ววันนี้ขอไปเอาเอ่อเอาเสื้อก่อนได้ไหม
อืม พี่ก็ว่าอ่ะ
ให้เสื้อมันเป็นแบบว่ากีฬากอล์ฟหน่อย
เออจัดแบบว่ามาทางเดียวกันหน่อย
อ่า
เออเออเอออ่ะไปไปเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยนเสื้อ
ได้ครับ
อ่ะไปไป
ไม่น่าปากพ้อยเลยจริงๆ พูดไปได้ว่าเตรียมชุดมา เคยตีกอล์ฟที่ไหนล่ะแม่ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเลย แข่งสนุกทั้งคืน โอ้โหแล้วเสื้อกอล์ฟแต่ละตัว
อ้าว
อ้าวมาแล้วโอ้โห นี่เปลี่ยนชุดอะไรชั่วโมงหนึ่งโอ้โหชุดหล่อนะครับคุณนะแหมเดี๋ยวนะนี่ปลายเปยไม่เอาออกเลย
อ๋อสปอนเซอร์
โอ้เสื้อสีสันสดใสมากเลยนะครับอ้าวเป็นว่าตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวมา
พร้อมฮะ
สักรอบไหมออกรอบสักรอบไหม
ผมคิดว่า
สักหลุมหนึ่งอะ
กี่หลุมก็ว่าไปนะพี่นะหลุมเดียวได้แต่ว่าถ้าเราแข่งกันเองเนี่ย
อืม อ่ะ
มันธรรมดาไปพี่
อ้าว
วันนี้เรามารายการของเจนส์
ครับยังไงดี
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมพูดถูกใช่ไหม
ใช่แหละ
มันมีความเป็นวัยรุ่นฮะ
<laughs> ใช่ใช่เออ
มีน้องๆที่แข่งขันที่เราเห็นกันอยู่ด้านหลังนู้นกันรอบๆนี้เนี่ย
อ่า <clears throat> เออพี่เห็นอยู่
ผมว่า เราไปหาทีมมาสักคนละสองคนดีกว่าผมหามาสองคนพี่สองคนแล้วทีมเรามาแข่ง
อ๋อพี่สองคนเบนซ์สองคน
เอาเด็กๆเอา generation ใหม่รุ่นใหม่ดีกว่าพี่
แล้วให้เขามาแข่งกับเราหรือว่ายังไง
แล้วมีบทลงโทษไงหลุมเดียวเลย
อ๋อคือเลือกเข้าทีม
ใช่ครับเลือกเข้าทีมแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกมาแล้วมาเจอแถวนี้ดีกว่า
ได้
จัดไปลูกพี่
เลือกให้ดีนะโปรเบนซ์
พี่ เอาจริงนะผมมีคนในใจอยู่แล้วคนหนึ่ง
จริงเหรอเมื่อกี้แอบดูอยู่เหรอ
ผู้ชายผมแอบดูมานานแล้วผมผู้ชายเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ได้ดูที่ฝีมือพี่
อ่า ดูที่
ผมอยู่ที่สีสัน ไม่มีอะไรพี่ผมคุยกับพี่ทีโทษครับพี่
<laughs>
น้องเราเล่นเราเล่นเราเล่น รบกวนได้ไหมครับ
ครับ ทำอะไร
เอาตีก่อนก็ได้ฮะจะได้ดูฮะเอาเอาตีก่อนก็ได้ฮะ โอ้โห
โอ้โห ไอ้เบนไอ้เบนไอ้เบน
โอ้โห ดู พี่
ไอ้โปรเบน
จะชวนมาเล่นเกมฮะพี่แข่งกับ
เออ
ทำเล่นเกมกับพี่ทีเกมที่สนามกอล์ฟฮะ
ครับ
โอเค ได้ครับ
โอ้โหคนใจง่ายมากเลยอยู่กับพี่อันนี้โปรเบนซ์ พี่ของผมก่อนนะเชื่อได้เชื่อได้
โปรเบนนะ
อ๋อเชื่อได้ <laughs> โอ
ไม่มีอะไรฮะ
เอ
เค
เอามาเล่นเกมด้วยกัน
อ
โอเคได้
โอเค
ผมให้สิทธิ์พี่ที
ครับผม
ไปเลือกได้เลยครับ
อ่าเราจะเลือก ครับ
เฮ้ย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 
สวัสดีครับพี่ทีนะครับพอดีพี่มาถ่ายรายการกับพี่เบนซ์อาปาเช่
พี่ผมเล็งไว้ ผมเล็งคนนี้ไว้พี่
ว่างไหม
ผมเล็งไว้
เอ้ยก็ตาพี่เลือกไง <laughs> เอ้ยตาพี่เลือกชื่ออะไรครับน้องครับ น้องแซนด์วิชน้องแซนด์วิช ให้เวลามาเล่นเกมกับพี่สักเดี๋ยวหนึ่งได้ไหม เออโอเคงั้นอยู่ทีมพี่นะ โอเคเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคนอ่าเดี๋ยวให้พี่เบนซ์ไปเลือกให้โปรเบนซ์ไปเลือกอีกหนึ่งคน
โทษครับ อันนี้เป็นเพื่อนกับน้องคนเสื้อน้ำเงินป่ะฮะ ขอรบกวนได้ไหมครับเดี๋ยวพี่พี่กับพี่ทีเจเซตเตอร์จะแข่งเกมกอล์ฟกันฮะ เขาได้น้องคนนั้นไปแล้ว น้องอะไรนะ
น้องแซนด์วิช
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแซนดี้ค่ะ
แซนดี้เฮ้ยจริงปะเนี่ยมึงนะ
แซนดี้
ชื่อทรายค่ะ
มีช็อตไปเมื่อกี้นี่ น้องทราย เอาน้องคนนั้นไป
อ่ะโอเค
น้องทรายอยู่กับพี่กับน้องเก่งๆลายนี่ รบกวนเวลาครู่เดียวฮะเดี๋ยวมาแข่งเกมกัน
โอเค
พี่เหลืออีกคนครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นแล้วมีอีกหนึ่งคนตรงนู้นนะอ่ะเดี๋ยวตามไป
น้อง
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไม้ครับผม
น้องไม้นะครับน้องไม้สะดวกมาเล่นเกมกับพี่แป๊บนึงได้ไหม
ผมขัดพี่อย่างนึงได้ไหมผมโกรธอะไรพี่อย่างนึงไหม
ขัดเลย เพราะอะไร
หันโลโก้ออกไปหน่อยได้ไหม
อ๋อ <laughs> โอเคโอเคโทษที
จะไปหันทางหลังออกทำไมอ่ะ
GolfChannelThailand นะน้องไม้
ครับผม
มาเล่นเกมกับพี่สักเกมหนึ่ง
อ่าได้ครับผม
นะแข่งขันกันสั้นๆโอเคยอมดิว
เดี๋ยวครับผม
เย้ ครบทีม ครับผมตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ อยู่ที่สนามฟินิกโกนะครับ หลุม สิบ นะครับ หลุมนี้พาร์สี่ด้วยกันนะครับผมกฎกติกามารยาทโปรเบนครับ อธิบายหน่อย เราจะแบ่งทีมกันเรียบร้อย เราจะเป็นยังไงกฎกติกามารยาท ตื่นยัง อธิบายกฎไง
นึกว่า
เออ
นึกว่าเขาถ่ายโปสเตอร์เปิด
อ่ะกฎครับโปรเบนอ่ะกฎเป็นยังไงครับ
กติกาของเราเนี่ย
ครับผม
หลุมเนี่ยเขาเรียกว่าพาสี่ฮะ
พาสี่
ความหมายมันก็คือตีภายในสี่ครั้งถ้าสี่ครั้งตีได้สี่ทีก็คือพาถ้วน
อ่า
ใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ใช่
ถ้าเขาตีได้หนึ่งครั้งเขาเรียกว่า hole in one ถ้าอย่างสองครั้งเขาเรียกว่า
โอเค
eagle
eagle ครับ
ใครตีน้อยสุดชนะแต่ว่าทีมเรามันมีฝั่งละสองคน
อ่า อ่า
ตีสลับกันครับพี่
สลับกันก็คืออ๋ออ่า
ของผมนี่ อันนี้ชื่อโปรเลยนะฮะ นี่ โปรตีนครับผม
<laughs> ปกตินะ ก็คือสองคนเนี่ยน้องเขาจะสลับสลับกันตีเออ
<laughs> สลับกันใช่ครับนโมตีก่อนแล้วก็เป็นทรายนโมอะไรเงี้ยสลับกันไป
อ่าแล้วของเราอ่ะของเราก็สลับกัน
สมมติถ้าเราตีสักแปดทีถ้าตีแปดทีพี่ว่าเลิกเล่นแล้วไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า <laughs> เล่นอย่างอื่นดีกว่า
กลับไปพักดีกว่าถ้างั้น
นี่ กติกาเป็นอย่างนี้
อ่ะ
จะคุยอีกนานไหมฮะพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้วฮะ
นโมมือเขาสั่นหมดแล้วเนี่ย
พร้อมไหมพวกเรา อ่ะไปงั้นลุยครับทางทีมเบนซ์เริ่มก่อนครับ
เฮ้ย พี่มั่นใจในตัวผมมากครับ คนคนนี้นะฮะน้องนโมเนี่ย อนาคตเขาจะโด่งดังในวงการกอล์ฟ
โด่งดังในเรื่องกีฬากอล์ฟเหรอ
กีฬากอล์ฟครับพ่อแม่เขาดูอยู่ครับเล่น
<laughs> นโมนโมเดี๋ยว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  โอ้ก่อกวนไม่สำเร็จเว้ย สำเร็จไหม
โอ้โห
ไปไหนอะ
เฮ้ย เห็นไหมฮะนี่ขึ้นเลยเห็นไหมนี่
ไหนอยู่ไหน
ขึ้นเลย ขึ้นต้นไม้ไปแล้วพี่ โอ้ ตียังไง ลูกไปอยู่ไหนเนี่ย อ่าเฮ้ยโอเค
อ่ะโอเคครับอันนี้อ๋อลูกนู้นโอเคไปตาเราแล้วไปครับน้องไม้เริ่มก่อนเลย เออฮู้ฮู้
เขามีกติกาให้แกล้งได้นะ เอาจริงนะไม่แกล้งดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย ต้องมาหลบข้างต้องมาหลบไกลๆหน่อยนะ
คือจะบอกว่าไอคนนี้เนี่ยไม่แกล้งก็ตีไม่ค่อยโดนอยู่แล้วเราอย่าไปแกล้งเขาเลย
เฮ้ยมึงดูถูกดูถูก
นี่
เดี๋ยวคอยดู เอ้ยอ่ะกูหลบก่อนละ
เฮ้ย ซ้อมเสร็จแล้วไปเรียกไว้นะอยู่ข้างหลัง
พี่เชื่อในตัวไม้ เพราะว่าเป็นเรื่องสบายๆทางนั้นเขาออกไปทางขวาแล้ว ง่ายๆ โอเคงั้นพี่เงียบ
จะไปกวนไปกวนทีมตัวเองทำไมเนี่ย มาแป๊บครับรอกล้องครับครับรอกล้องครับ
นี่ไง
หนักกว่าเดิมอีก
เออ ลมมันแรงแหละนะ สบายสบาย อ่ะต่อไปต่อไป
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ล่าเจอไหม่ล่า
อะไรฮะอะไรฮะ
เจอไหมล่ะ
อ๋อคุณคิดว่าผมหา
จะช่วยหาจะช่วย
คิดว่าผมหาลูกกอล์ฟว่างั้นเถอะโอ้โห
ใช่ใช่ทำอะไรอยู่ฮะ
ผมว่าดูถูกไป ครับ อันนี้คือจุดพักของพวกเราฮะ
อ๋อ
ไปสิไปไป
ครับ รออยู่นะครับรออยู่นะครับ
ไป ไปไปหาสิไปหาลูกกอล์ฟสิ ยืนถ่วงให้อยู่ กติกาเขาสมัยนี้ให้สามนาทีใช่ไหมฮะ
อ่า
สามนาทีในการหาลูกกอล์ฟถ้าไม่เจอมันต้องเริ่มใหม่ไง
เหรอ
ครับ
เออเออเอออ่ะ
เฉพาะเดินมานี่ก็สามนาทีกว่าแล้ว
ถ้าถ้าเข้านี่ไปก็เอาใหม่เหอะ
นะโม หนูไปที่ช็อปไหมลูกไปซื้อมาใหม่ไปลูกไป
ยากนะ
นี่เจอแล้วครับผมนี่อยู่ตรงนี้
เอ้าโอ้โห
เอ
โอ๊เคมาหลบอยู่นี่นี่เอง
นี
เออเออ่เออเออ
มันหาตรงนี้อยู่เป็นสิบนาทีไม่เจออยู่ๆมันเจออยู่งี้ เฮ้ยเยี่ยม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 โอเคเจอตรงนี้
เมื่อกี้ใบไม้มันบังอยู่ใช่ไหม
อ๋อเจอตรงนี้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ใบไม้มันบังอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
แล้วทีมคุณอยู่ไหนฮะ
เจอตั้งนานแล้วครับ
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ไหนไกลเปล่า
รออยู่นี่นี่อยู่นี่อ้าวตรงไหนวะ
ระยะตรงนี้ถึงหลุมประมาณร้อยเจ็ดสิบหลาได้
ร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้นเมื่อกี้เห็นน้องเขาบอกว่าได้แล้ว
เนาะ น้องบอกว่าแล้วแต่มึงอะ
<laughs>
ตีเลยพี่จะไม่มีส่งเสียงรบกวนพี่สัญญาจะไม่เอาเสียงไม่เอาสมาธิอะไรไปรบกวนหนูละ
ตอนนี้เลิกพูดก่อน <laughs> ตอนนี้เรารบกวน
ผมว่าเรารบกวนเขาทั้งคู่นะพี่เรากำลังกวนเขาทั้งคู่ เอาละฮะอ่ะให้น้องมาโชว์ฝีมือดีกว่าพี่ให้โชว์ฝีมือ
เออ
พอเราไปกวนเขาเดี๋ยวร่างกายเขาก็กระตกแล้วเดี๋ยวมันจะมีผลเราจะไม่พูดรบกวนเขาระหว่างที่เขาตีอยู่เนี่ยเพราะว่าสมาธินักกอล์ฟมันสำคัญที่สุด
ตอนนี้ระวังนะเขาตีไปแล้ว นี่ดีด้วยโอ้โห
อะไรลงมาตั้งนานแล้วพี่จะเป็นรอยอะไรบนฟ้านานขนาดนั้น
ตายเหรอ
โชว์ให้ดูซิว่าลงน้ำ ลงหลุมสิ
ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสองโอ้โห
โอ้
ดีเลยดีไหมเนี่ย
โปรทราย
มองไม่เห็นนะ
ขึ้นกรีนเลยอ่ะพี่
พูดเป็นเล่น ไม่น่าเชื่อนะครับผม ลูกของทั้งสองทีมมาตกบ่อทรายบ่อเดียวกัน เริ่มจากทีมไหนครับ
ก็อ่ะไปน้องทีมพี่ก่อน
โอเคมา ทีมเรา เอาลงไปเลย
เรียกว่าสรุปอันนี้คือเราทีมเราเนี่ยตีไปคนละสองครั้งแล้วนะพี่
อา
อันนี้ค่รั้งที่สามทั้งคู่นะ
โอเคนี่ถ้าครั้งนี้ลงก็คือเบอร์ดี้
เวอร์ดี้
เออ
แล้วถ้าไม่ลง
ก็ยังยังมีอีกครั้งหนึ่งให้ได้ตี
นึกว่านึกว่าจะไปเนสกาแฟไปอะไรว่างั้น
จะได้พา <laughs> อ๋อโทษโทษอีกทีทียังไงนะ
ไม่ไม่ต้องข้ามไปแล้ว
แล้วถ้าอีกทีล่ะ <laughs> เบอร์ดี้
ผ่านไปแล้ว
<laughs> นั่นมันกาแฟ
จริงเหรอ เวลาตีเราต้องขยับขาตรงนี้ปะ
มีก่อกวนมีก่อกวนมีก่อกวน
ผมชื่อจริงๆที่ตาย เอาจริงนะเราไม่ได้ทำเลยนะ
เอ้า ก่อกวนได้ผลว่ะ
นี่นี่กล้องกล้องมานี่ โบ๊ะโอ้โห อยู่นี่ อยู่นี่
สบายมากไหมเรายังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง
โอ้โห นะโมโชว์ให้เขาดู เฮ้ย ไอ้ชายทีมเราทีมเรา
มาแล้วลูกตาดูตัว
เน่ดูดู
โอ้ ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่สำเร็จว่ะ
พี่ที ผมให้ต่อให้พี่ตีอีกสี่ทีเลยอะ
เฮ้ย มันอาจจะครั้งเดียวลงเลยก็ได้ไม่เคยเห็นเหรอ
เออโค้ช ทางรายการทำไงฮะลูกนี้เอาไงฮะให้ตีต่อไหมฮะ
โอ้โหมันต้องได้
อ่ะไปน้องแซนด์วิช
อ่ะแซนด์วิชครับ
แซนด์วิชเอาฮะ ทำไม่ออกจากทรายก็พากลับไปขับเฮาโน่น
เออ
ของเราสามครั้งใช่ไหม นี่
นี่โอ้ย
เอ้าตีทะลุไปหลุมสิบเอ็ดแล้วเหรอนะเฮ้ยยังยัง โอ้โหพี่ ทีมพี่ขอโทษนะฮะ
เออ
อยู่นู่นผมว่าเอางี้ของผมมันใกล้พัดยังไงก็ลง
เออไกลเนาะ ครับ
ถ้าผมพัดชนะชนะเลยดีกว่า
อ่ะได้
โปรทราย
ถือว่าเรามีสปิริต
ทรายโชว์ให้ดู
จัดเลยฮะ ว่าแล้วก็พัดมือเดียวซะเลย
เออ นี่ โอ้โห
นี่ พี่ตบมือฮะโอ้โห
ยอมครับยอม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 
เอ
แหม
๊
จริงๆก็ฝีมือพอๆกันนะ มีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้นี่
มีอยู่แล้วครับผมเตรียมของไว้แล้วพี่เดี๋ยวเราไปปิดบทลงโทษกันตรงนู้นฮะ
โอเค ได้เลยครับ
พอถ้ายืนตรงนี้หัวแตกแน่ฮะ
โอเค
ข้างหลังมาแล้วพี่
โอเคไป
ไปฮะ
โอ้โหเสร็จแล้วเรียบร้อยครับสนุกมากๆวันนี้นะครับจริงๆน้องๆทั้งสี่คนเนี่ยก็เก่งกันทุกคนนะโอ้โหแต่ว่ามันจะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรสีสันเล็กๆน้อยๆในการแบบว่าทำให้เราเสียสมาธิ
ครับ
นั่นทำให้รู้ว่ากีฬากอล์ฟนะครับต้องใช้สมาธิเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับในการเล่นกอล์ฟด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆสี่คนนะครับที่มาร่วมสนุกกับพวกพี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะและที่แน่นอนเราต้องมีพอแล้ว ต้องให้กูทักใช่ไหมเนี่ยมันต้องมีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ นะเราต้องมีสปิริตนะครับผมเพราะนั้น อ่ะ มันคือ ทางนี้
แม่ตีกอล์ฟแม่แม่ตีกอล์ฟแล้วเล่นตลกกันนะฮะ
อ๋อต้อง โรยแป้งเหรอ
มันคือแป้งฮะที่เราบอกว่าเราใครแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูพี่ดูก่อน เวลามันจะโดน โรยแป้งใช่ไหม
ทั้งทีมหรือว่าหัวหน้าทีมดีกว่านี่พี่ต้องมีสปิริต
อ๋อได้ได้ได้
เพราะว่าน้องๆเขานักกีฬาผมว่าพี่ต้องมีสปิริต
พี่ว่าฝามันยังเปิดยังวะเปิดเปิดยังวะเนี่ย
ผมขอโทษ ผมขอโทษพี่ล่วงหน้า
เปิดแล้วอ่ะพี่เปิดยัง
เอาโทษนะโทษนะ
อ๋อยัง ฮะ
ถ้าทำขนาดนี้นะนี่เอางี้ไปเลยพี่ เนี่ย เนี่ย
จบแล้ว
ถ้า ถ้า ถ้าพี่ถ้าพี่จะไปเวเมื่อกี้นะ พี่ไม่พี่ไม่ต้องเรียกว่าน้องแล้วพี่เอางี้ไปเลยเนี่ยเนี่ย
เอาปรบมือให้พี่แบนหน่อย